เรียนผู้ทรงคุณวุฒิ ดิฉัน ปานฤทัย พุทธทองศรีและคณะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ขอเสนอข้อเสนอโครงการเบื้องต้นเรื่อง การพัฒนาและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ชุดย้อมสีธรรมชาติชนิดผง ผ่านการสกัดสีด้วยเทคโนโลยีด้านเอนไซม์และหม้อต้มแบบใช้ความดัน สำหรับการย้อมผ้าฝ้ายสู่ธุรกิจผลิตภัณฑ์ผงสีธรรมชาติคาร์บอนต่ำ โดยมีที่มาและความสำคัญของโครงการดังนี้ กลุ่มหมู่บ้านเกษตรกรเข็นฝ้ายบ้านกกกระบก เป็นกลุ่มที่ผลิตผ้าทอมือจากฝ้ายอินทรีย์ ย้อมด้วยสีธรรมชาติ นับเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงระดับจังหวัด ด้านภาพลักษณ์ของการเป็นกลุ่มที่มีกระบวนการผลิตผ้าทอมือ โดยใช้ฝ้ายอินทรีย์และย้อมด้วยวัสดุให้สีธรรมชาติ สีธรรมชาติของกลุ่มที่สำคัญได้แก่ เอ็นหม่อน จะให้โทนสีเขียวและสีเหลือง เปลือกใบตองโคบ ให้สีชมพูและสีน้ำตาลแดง เบือกหรือคลำเถา ให้สีน้ำเงินและสีเขียว มะเกลือ ให้สีดำและสีน้ำตาล ประเด็นปัญหาที่สำคัญของกลุ่มคือ พืชที่ใช้ย้อมโดยเฉพาะพืชที่ใช้ใบ จะเป็นพืชที่เก็บตามฤดูกาล ทำให้บางช่วงเก็บมาย้อมไม่ได้ ซึ่งถ้ามีลูกค้าสั่งก็จะผลิตไม่ได้ ส่วนเปลือกไม้ที่ใช้ก็ไม่ได้สับหยาบ ทำให้เปลืองทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้นกลุ่มจึงมีความต้องการในการทำสีผง เพื่อเก็บไว้ใช้ได้ตลอดปี และไม่ต้องเข้าไปในป่าเพื่อหาวัสดุบ่อยๆ และนอกจากนี้ยังสามารถควบคุมเฉดสีได้มากกว่าการใช้พืชสดมาย้อม เทคโนโลยีที่สำคัญที่ใช้ในโครงการนี้ ได้แก่ ลดระยะเวลาในการสกัดสี ซึ่งจะมีการใช้เทคโนโลยีด้านเอนไซม์เข้ามาช่วยสลายพันธะของเซลลูโลส เพื่อทำให้สามารถสกัดโมเลกุลของสีได้เร็วขึ้น ได้แก่การใช้สารสกัดหยาบเอนไซม์รวม ในรูปของเอนไซม์เพคติเนส เซลลูเลส และเฮมิเซลลูเลส ที่ถูกตรึงอยู่ในรูปของผงเอนไซม์ ใช้ในปริมาณน้อย ต้นทุนไม่สูงเมื่อเทียบกับมูลค่าของผงสีที่สามารถผลิตได้ นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้หม้อต้มความดัน ทำให้ลดระยะเวลาในการต้ม และทำให้สกัดโมเลกุลของสีได้มากขึ้น ซึ่งโดยปกติกลุ่มจะต้มในระบบเปิด ใช้ฟืนและต้มใช้เวลานาน เทคโนโลยีนี้จะทำให้เกิดการก้าวสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ซึ่งเป็นโอกาสใหม่ของธุรกิจพิชิตใจผู้บริโภค ในรูปของผลิตภัณฑ์ผงสีธรรมชาติคาร์บอนต่ำ ซึ่งนับว่าเป็น Low Carbon Product ปัจจัยนำเข้าในโครงการนี้ที่สำคัญได้แก่ ใบเอ็นหม่อน เปลือกต้นใบตองโคบ มอร์แดนธรรมชาติ ซึ่งจะทำให้ได้สีอัตลักษณ์ที่ผสมผสานทำให้เกิดเฉดสีต่างๆ โดยโครงการนี้ในปีที่ 1 จะทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ผงสีธรรมชาติคาร์บอนต่ำ ซึ่งจะได้ชุดสีธรรมชาติชนิดผง ที่ผ่านการสกัดด้วยเทคโนโลยีด้านเอนไซม์และหม้อต้มความดันแบบใช้ความดันสำหรับการย้อมฝ้าย ปีที่ 2 จะทำให้ได้ชุดย้อมสีธรรมชาติ ชนิดผงสู่การพิมพ์ลายบนผ้าทอ ฝ้ายอินทรีย์และการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ส่วนปีที่ 3 จะเป็นการพัฒนาโมเดลธุรกิจ ผลิตภัณฑ์ผงสีธรรมชาติคาร์บอนต่ำ และสร้างเครือข่ายภายใต้แอปพลิเคชัน Color ID Labeling ผลิตภัณฑ์ผงสีธรรมชาติคาร์บอนต่ำที่ผลิตนี้ จะใช้ฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างสรรค์และการพัฒนาภายในกลุ่มเอง และขยายสู่ธุรกิจและสร้างเครือข่ายกับกลุ่มผลิตผ้าทออื่นๆต่อไป โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ ปีที่ 1 เพื่อพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยี การทำชุดสีธรรมชาติชนิดผง ที่ผ่านการสกัดด้วยเทคโนโลยีด้านเอนไซม์และหม้อต้มแบบใช้ความดันสำหรับการย้อมผ้าฝ้าย ปีที่ 2 เพื่อสร้างสรรค์ชุดสีย้อมธรรมชาติชนิดผง สู่การพิมพ์ลายบนผ้าทอฝ้ายอินทรีย์และการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ปีที่ 3 เพื่อพัฒนาโมเดลธุรกิจ ผลิตภัณฑ์ผงสีธรรมชาติคาร์บอนต่ำ และสร้างเครือข่ายภายใต้แอปพลิเคชัน Color ID Labeling โดยผลผลิตที่ได้ในปีที่ 1 จะเป็นชุดย้อมสีธรรมชาติชนิดผงที่ผ่านการสกัดสีด้วยเทคโนโลยีด้านเอนไซม์ หม้อต้มแบบใช้ความดันสำหรับการสกัดสีจากธรรมชาติ และคู่มือการทำชุดสีธรรมชาติชนิดผงที่ผ่านการสกัดด้วยเทคโนโลยีด้านเอนไซม์และหม้อต้มแบบใช้ความดัน ผลผลิตปีที่ 2 จะได้ชุดย้อมสีธรรมชาติชนิดผงสำหรับการพิมพ์ลายบนผ้าทอฝ้ายอินทรีย์ และจะทำให้ได้ผ้าฝ้ายอินทรีย์พิมพ์ลายด้วยชุดย้อมสีธรรมชาติชนิดผง ส่วนปีที่ 3 ผลผลิตที่ได้จะได้โมเดลธุรกิจผลิตภัณฑ์ผงสีธรรมชาติคาร์บอนต่ำ และเครือข่ายภายใต้แอปพลิเคชัน Color ID Labeling สำหรับโครงการนี้ก็มีเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ